ครับ วันนี้มาที่สวนของพี่แดงนะครับ พี่แดง
หมวด สีแมงไหม
เอ่อสีเมืองไหม
ผู้หมวด
เอ่อพี่เป็นผู้หมวดแกอีกอีกสามปีแกก็เกษียณแล้ว
ผู้เฮ็ด YouTube ความนะ
เออ พี่แดงครับเป็นไงครับ การใช้พลังงานคิดยังไงคิดคิดคิดยังไงถึงจะใช้โอ้น้ำแดงอ่ะน้ำแดงแล้วครับ คุณผู้ชม
น้ำแดงนี่หมายถึง
ก็บ่
มันมีฝุ่น
มีฝุ่นในบ่อเพราะเป็นเป็นบ่อใหม่
อืม
เออ
อืมผลต้นน้ำนั่งเมียนตาก
อืม
ตอนตอนเออ
แดดซะเถอะ
ครับ
ตอนตอนเขาเจาะเขาเจ้าบ่ได้สูบออก สูบเขาเจ้าเป่าเลยเป่าขึ้นมาใสปิ้งเด้
เออ นี่ขนาดเราลงไปแค่หกท่อนนะ ถ้าเจ็ดท่อนเนี่ย
แดงกว่านี้เยอะ
ครับคุณผู้ชมวันนี้พี่แดงนะถามความ
น้ำแก้มแข็งอยู่ไหม
เอ่อจุดประสงค์ของพี่แดงก็คืออยากจะใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำ
ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละ
อืมโอ้โอ้แต่แต่แต่ครับนี่ครับมันก็ไหลออกมา
ไหล
เฮ็ด YouTube
อันนี้น้องสาวเพื่อนนะครับซื้อกับเขาวกับน้ำมาเลี้ยง
อืม
เป็นไงยายเห็นแล้ว
ดี
ดี
ให้บริการเจ้านี่เด้อ
ครับ เออ บริการของดรวิว
เออ คันเออดรเวลอืม
ด็อกเตอร์วิวด็อกเตอร์วิว
เอาอันบ่แม่นอันได้คักปานหยังติ
โอ้ครับผม
เนาะเว้ยทั่วประเทศไทย
ห่วย ทั่วทั่วยกเป็นภาคใต้ไม่ไป
ทั่ว ย่านย่านระเบิด
เป็นไงช่างอ้วน
อืม
ครับผม
เออ น้ำมีกลิ่นไหม
บัวครับ
เออ น้ำก็ไหลครับ
ไหลจากจากอยู่นี่
น้ำไหลดีแล้วแต่ยังไม่ใส
ยังไม่ใสครับ นี่ก็เกิดจากการเป่าบ่อไม่ ไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่แดง
อืม เออแสดงว่า
อืม
เอ้าแล้วตอนเขาเป่าตอนเป่าให้ดูเนี่ยมันสีใสไม่มีสีเดน้ำไม่แดงแบบนี้เลย
อืม ครับ ก็
เขาบอกว่าน้ำกินได้เลยว่างั้นมันน่ะ
รอสักพัก เอ่อ ให้ให้มันใสอีกสักพักก่อนเนาะ
ปล่อยมันสูบก่อน
แมน
ไปสูบก่อนก็ได้ครับ มันคิดว่า
แมน
แต่บอลเริ่มเริ่มเริ่มมีเส้าแดงนี่
เนี่ยพี่แดงจะเอาไปลงสระนี่เออลงคลองตรงนี้คุณผู้ชมนี่ ก็จะปล่อยไปสวนยางนู่นครับ
จะปล่อยปล่อยไปสวนยางแล้วก็ปลูกกัน
เลี้ยงปลาปล่อยปลาด้วย
ปลูกผักพาผักพาย
อืม
เห็นบ่
ผักผักพายที่ภาษาไทยก็คือผักอะไร
ผักผักพายละ
ผักพายติ
ภาภาษาอีละสาร
ผักไห้บ่
ผักอันนั้นผักเป็นผักขั้นจองบ้าน
ผักไห้จอง
โอ้ผักกระจองกินกับส้มตำ
ผักขั้นจอง เออ
เออครับนี่คุณผู้ชมครับ
เออปลูกนี่บ่อตรงนี้จะทำหมดเลยเขาบอก
เออทำหมดเลยนี่
แมน นะพี่แดงได้รับการแนะนำจากคุณสมพรคุณลันจวนนู้นครับ คุณผู้ชมอ่าสายอยู่ทางโน้นก็เลยนะ มันมีหลายที่อยู่แต่ว่าประทับใจให้ดรวิวมาติดตั้งให้
อืมครับ
เออ
ยัดไป
ประทับใจดรวิวล่ะ
ครับ เนี่ยดรวิวก็
โทรประสานดรวิวมาติด
เห็นยูทูบเราก็ได้
ดรวิวก็ไม่ได้ไปหากินไกลแล้วครับ
ตั้งให้เลย
หากินใกล้ๆอ้อมแอมแถวขอนแก่นเราครับวันนี้บ้านหนองตูม
ตำบลของตูมด้วยนะครับน้ำกินได้
ตำบลหนองตูมครับอืม
อำเภอเมียงจังหวัดขอนแก่น
ไม่ก่อยนะน้ำไม่ก่อย
ครับผม โอ้แดดดีเนาะน่าเริ่มใสแล้วครับน่ะน้ำเริ่มใสแล้ว
เดือนสี่เดือนห้า
อืมเอาขอบคุณครับคุณผู้ชมครับอือฮึ
ที่มึงไป บอกไฟดิ
โอ้ยบอกไว้